สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเตยมีเมนูสปาเกตตี้นะคะมาฝากทุกทุกคนนะคะ คือจริงๆแล้วนะเตยมีความคิดว่าสปาเกตตี้มันทำยาก แต่เราเนี่ยทำอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำสปาเกตตี้กันนะคะ สปาเกตตี้วันนี้เนี่ยจะเป็นสปาเกตตี้แฮมผัดพริกแห้งนะคะ ก็คือส่วนผสมเนี่ยก็จะมี Luncheonmeat นะคะ เป็นแฮมกระป๋องตัวนี้ เตยเนี่ยจะเปลี่ยนจากเนื้อสัตว์อื่นๆเนี่ยมาเป็นแฮมดูนะคะ จะอยากรู้นะคะว่าแบบว่ามันจะแบบเข้ากันได้หรือเปล่านะ ต่อไปค่ะจะเป็นเส้นสปาเกตตี้ค่ะ อันนี้คือลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปมีกระเทียมค่ะ แล้วก็พริกแห้งเดี๋ยวเราจะผัดเหมือนกัน เป็นซอสผัดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบซอสหอยนางรมอะไรแบบนี้ แล้วก็จะเป็นพาสเล่ค่ะ แล้วก็มีเป็นตัวพริกไทย แล้วก็มีน้ำมันค่ะ เอาไว้ใช้ผัดกัน ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นแฮมกันก่อน โอเค จากนั้นนะคะหั่นค่ะ ให้เป็นชิ้นแบบบางๆ เป็นเส้นๆนะคะ อารมณ์เหมือนแบบว่าเบคอนอะไรอย่างเงี้ยจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดตัวกระเทียมกับพริกแห้งกันนะคะ ระหว่างรอกระทะร้อนนะคะ มาหั่นตัวพาสเล่กัน พาสเล่นี้หั่นแบบชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้นเราใส่น้ำมันนะคะลงไป นิดนึงเอาไว้ผัดค่ะ ต่อไปนะคะใส่เป็นตัวกระเทียมนะคะลงไป โอเค แล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปค่ะ อาจจะแบบว่ามีฉุนๆหน่อย ผัดจนแบบว่าตัวกระเทียมมันจะเป็นสีเหลืองๆนะคะ เริ่มเริ่มหอมอะไรอย่างงี้ โอเค ตัวกระเทียมของเตยเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ก็ใส่แฮมลงไป กลิ่นมันจะฉุนๆนะคะทุกคน อันนั้นหมายความว่าอร่อยนะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าตัวแฮมมันจะเปลี่ยนสีนะคะ อือหือ แสบหูแสบตาไปหมดนะ แฮมเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ใส่เส้นสปาเกตตี้ของเราลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ซอสค่ะ พริกไทยค่ะ พริกไทยเหยาะๆหน่อย ใส่ตัวพาสเล่ของเราไปหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเราไว้ตกแต่งด้วย ใส่จาน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ควันขึ้นมาแบบนี้เลยนะทุกคน คือสวยนะคะ สวยมาก หน้าตาน่ากินมากนะคะ เดี๋ยวเตยจะไปจัดจานให้มันสวยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมากินกันนะคะ มาแล้วนะคะ เมนูสปาเกตตี้แฮมผัดพริกแห้งของเรานะคะ มาเดี๋ยวลองมาลองกินกันเลยนะคะ ดูหน้าตาแบบน่ากินนะ อืม อืม มีเผ็ดๆนะ คือมันดีมากเพราะว่าคือตัวแฮมมันเค็มๆนะ แล้วก็ตัวเส้นมันจะแบบเผ็ดๆจากพริกแห้งอะ แต่ว่าอันนี้อร่อยอะ รู้สึกเหมือนแบบว่ามันจะไม่เหมือนเบคอนหรือว่าไม่เหมือนแบบเนื้อสัตว์ทั่วไปที่เขาใส่ลงไปในสปาเกตตี้นะคะ อันนี้เตยแนะนำให้ทุกคนลองไปทำดูนะ ถ้าสมมติว่ากลัวว่ามันจะเผ็ดเกินไปนะคะ ก็ลดการใส่ตัวพริกแห้งลงไปนะ เตยว่านี่ช่วยได้นะคะ อืม ก็เมนูนี้นะคะ เตยให้แบบสิบเต็มสิบอยู่นะ เพราะว่ามันก็ดูอร่อย แล้วก็เตยรู้สึกว่ามันขายได้นะคะ เอาไปขายอ่ะยังไงก็แบบก็ต้องมีคนซื้ออ่ะ มันดูน่ากินมากเลย ก็เดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันวิดีโอหน้านะคะ ว่าเตยจะแบบไปเอาเมนูอะไรมาทำให้ทุกคนดูอีกนะ วันนี้ก็อย่าลืมเอาไปทำกันดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย